คุยเรื่องดัง ฟังเรื่องเด่น รวบรวมประเด็นที่น่าสนใจใน กอบข่าวเช้าวันศุกร์ โดยปิยพงษ์เคนทวายและอาทิตยาปักกทานังทาง FM 89.5 MHz
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังค่ะต้อนรับเข้าสู่รายการกรอบข่าวเช้าวันศุกร์นะคะพบกันค่ะเช้าวันศุกร์นะคะทาง FM 89.5 วิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะวันนี้เจอกันเช่นเคยนะคะดิฉันอาทิตยาปกทานังและคุณปิยพงษ์เคนทวายค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับสวัสดีครับคุณอาทิตยาครับ
สวัสดีค่ะคุณปิยพงษ์แหมช่วงนี้นะคะต้องบอกว่าสถานการณ์บ้านเรานะรู้สึกว่าจะมีฝนมากขึ้นในกรุงเทพมหานครด้วยในส่วนของทางฝั่งอุบลราชธานีล่ะคะเป็นไงบ้างช่วงนี้
อุบลก็ฝนเยอะนะฮะคือฝนเบาไปเนี่ยประมาณ2วัน
อืม
แล้วก็ช่วงเนี้ย ช่วงที่เราออกอากาศกันอยู่จนถึงสัปดาห์หน้าเนี่ย คือต้องบอกงี้ว่าช่วงเข้าพรรษาแต่ละปีเนี่ย
ค่ะ อืม
มันก็จะมีฝนจะมาต้อนรับ เหล่านักท่องเที่ยวที่มาชมขบวนแห่เทียนพรรษากันด้วย
ใช่ไหม ทุกปีเหรอ
ทุกปีแต่ว่าจะมาตอนเย็นหรือจะมาตอน เช้าเช้ามืดเนี่ย จะมากน้อยขนาดไหนอันนี้ต้องมาลุ้นกันนะฮะแต่ว่าช่วงนี้ฝนเยอะ ฝนเยอะพอสมควรเพราะว่าเป็นฤดูที่ต้องเตรียมเข้าฤดูฝนกันละฝนส่วนใหญ่จะมาตอนกลางคืนนะฮะเป็นต้นฤดู
อืม
เดี๋ยวผ่านไปอีกสักประมาณกลางเดือน
ค่ะ
สิงหา
อืม
จะขยับมาเป็นช่วงฝนกลางวันบ่ายๆละ นะฮะ
อ่า
แล้วหลังจากนั้นช่วงปลายประมาณเกือบ กันยา จะเกือบไปปลายกันยาเนี่ย มันจะเป็นฝน เลิกงาน
อืม
<laughs>
ฝนที่ฝนราชการอะนะ
ฝนราชการ
อ่าฝนราชการ มีคำด้วยนะ
คือมันเป็นกลางคืนเนาะกลางคืนกลางวันมันก็จะเป็นช่วงแบบตอนรับมาทำงานอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นช่วงมันก็เป็นปกติของเขาแหละแล้วก็ถือว่าไม่ผิดแปลกอะไรมากมาย
อ่ะ
แต่พูดถึงว่าเรื่องที่บรรยากาศในตอนนี้เองเนี่ย
อืม
น่าจะ ซบซบเซาเซาไม่ <laughs> เริ่มไปถึงคือแบบเบาบางกันหน่อยความหมายก็คือว่าคนออกจากกรุงเทพไปเที่ยวต่างจังหวัดเยอะ
หงอยๆเหรอคะ อืม ค่ะ
ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคุณอาทิตยา
เออ
คนส่วนใหญ่เนี่ยหนีกลับบ้านไปละหนีไปต่างจังหวัดหนีไปท่องเที่ยวหนีไปหลายพื้นที่มากละเพราะว่ามันเป็นวันหยุดยาวต่อเนื่องคือตั้งแต่วันศุกร์ เสาร์อาทิตย์จันทร์ที่เป็นวันหยุดพิเศษ
ใช่ค่ะ
อังคารที่เป็นวันหยุด วันทางอาสาฬหบูชาเนาะ
อืม
แล้วก็อีกวันหนึ่งคือวันเข้าพรรษาส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะหยุดต่อเนื่องกันบางคนบอกว่าเหมารวมต่อเนื่องอีก2วันลาพักผ่อนยาวหรือป่วยยาว2วัน ควบยาวไปเลยฮะ2 อาทิตย์เต็มนะฮะก็คือ
อืม
การท่องเที่ยวนี้คือ
บูมเหรอคะ
โห
<chuckles>
น่าจะบูมพอสมควรหลายพื้นที่ก็บอกว่าเป็นบรรยากาศที่ดีนะฮะเห็นการท่องเที่ยวกลับมาฟื้นฟูอีกครั้งหนึ่งนะฮะแต่ว่าบรรยากาศต่างๆเองเนี่ยมันก็ต้องแลกมาหลายๆอย่างนะ
อืม ใช่
เรื่องของการเดินทางเรื่องของการที่จะเฝ้าระวังในหลายส่วนด้วยคนเยอะๆแบบนี้การเดินทางต้องปลอดภัยการอำนวยความสะดวกการจัดรถให้เพียงพออะไรเงี้ยก็ต้องระมัดระวังกันด้วยหรือโรคภัยไข้เจ็บก็ระวังกันในตอนนี้เช่นกัน
บางคนเนี่ยอาจจะยังไม่ทราบนะคะว่าช่วงนี้เนี่ย น้ำมันก็ขึ้นนะคุณปิยพงษ์
คือขึ้นจนจำไม่ได้แล้วว่าราคาก่อนหน้านี้มันจะเท่าไหร่ละ
โอ้โฮ เจ็บมาก
คือถ้าเป็นเบนซินเนี่ย
อืม
คือเบนซินเนี่ยเราไม่ห่วงเพราะว่าราคาเขาไม่ถูกกำหนดเกณฑ์ขั้นฐานขั้นต่ำกันไว้
ค่ะ
มันก็จะดีดขึ้นราคาตามค่า ตลาดของน้ำมันดีเซล ขออภัยตลาดของตลาดในฝั่งของสิงคโปร์อะไรเงี้ยนะฮะ
ค่ะ
แต่ตัวตลาดแต่ราคาของน้ำมันดีเซลเองเนี่ยตอนนี้บทหนักไปตกอยู่ที่บอร์ดน้ำมัน
อืม
บอร์ดน้ำมันเนี่ย ไปแบกในส่วนของการกำหนดราคาเพราะว่าหลังจากที่ครม.เนี่ยได้อุ้มภาษีสรรพสามิต5บาทกันไว้และสิ้นสุดไปเมื่อสัปดาห์ก่อนหน้า ก็โยนภาระหนักอึ้งมาที่บอร์ดราคาน้ำมัน บอร์ดพลังงานนะกบน.เนี่ยก็มารับผิดชอบต่อบอร์ดกบน.ก็บอกว่าอ่ะช่วงนี้ก็เดี๋ยวช่วยแก้ปัญหากันไปก่อนเพราะว่าครม.ใหม่ก็ยังไม่ได้เนาะปัญหาทางการเมืองเรื่องของการเลือกนายกก็ยังไม่จบไม่สิ้น
อืม
บอร์ดกบน.ก็เลยบอกว่าอ่ะเดี๋ยวตรึงราคากันไว้32บาทต่อลิตรคนกรุงเทพก็ได้32นะคุณอาทิตยาแต่คนต่างจังหวัดเขาไม่ได้32ไงเขาบวกภาษีแบบท้องถิ่น
อืม
ภาษีบำรุงท้องที่เข้าไปมันก็ตก33บาทกว่า
โอ้
แต่ว่าถ้ามันคงราคานี้กันไปเนี่ยมันก็ยังพอช่วยได้คือโอเค ก็ดีกว่าที่ขึ้นไปถึง35บาทเพราะถ้าขึ้น35บาทปุ๊บเนี่ยมันส่งผลกระทบต่อเรื่องค่าครองชีพแน่นอนค่าขนส่งโลจิสติกต่างๆเนี่ยมันขึ้นตามไปด้วยอันนี้ก็ต้องรอดูหลังจากที่เราได้ครม.ใหม่แต่ไม่รู้ว่าวันไหนนะ ถ้ามันลากไป10เดือนจริงเนี่ยมันจะเป็นยังไงอ่ะคุณณัฐิยาลองนึกภาพตาม
โอ้โฮ มันก็จะซบเซามากๆสิคะคุณปิยพงษ์มันก็จะดูสิ้นหวังต้องบอกอย่างงี้นะมันก็จะดูน่าเบื่อสิ้นหวังเพราะว่าต้องบอกว่าครึ่งปีเนี้ยมันก็เหลือแค่แบบ6เดือนเท่านั้นนะแล้วคุณจะ10เดือนเหรอคะ10เดือนคุณคือจะกลางเดือนของปีหน้านะ
หรือถ้ามัน ใช่คือมันก็เลยบอกว่าอ่ะ
ปีใหม่ก็ยังไม่มีอะไรใหม่
โจทย์หนึ่งที่คนเรียกร้องว่าอ่ะอยู่กันไปถึง10เดือนเลยไหมเพื่อให้ตัดอำนาจของทางสวในตามรัฐธรรมนูญกันไปแต่ในตัวบุคคลที่เขายังรักษาการในตำแหน่งก็ยังคงอยู่นะฮะอันนั้นก็ว่ากันไปแต่บทหนึ่งก็บอกถ้ามองในฝั่งเรื่องของการเดินหน้าของประเทศเองงบประมาณหรือการบริหารหรือการอนุมัติโครงการใหม่มันก็จะไม่เกิดขึ้นเพราะว่าถ้าพูดถึงเนี่ยมันควรจะต้องมีการอนุมัติงบใหม่ละ
อืม
แล้วก็ควรจะมีงานอนุมัติงบโครงการลงทุนต่อไปละหรืองบต่อเนื่องงบสืบเนื่องมันก็ควรจะต้องมีการพิจารณาความเห็นชอบอันนี้มันก็เป็นปัญหาในหลายส่วนด้วยกันนะครับ
นะคะแต่ว่านะคะพูดถึงเรื่องของเนี่ยแหละทั้งน้ำมันทั้งสถานการณ์ทั้งอะไรต่างๆนะคะวันนี้ก็เลยมีเรื่องของการเตือนนะเกี่ยวกับโรคระบาดนะคะนอกเหนือจากโควิดซึ่งหลายๆคนเองบางท่านบอกว่าโอ๊ยกลายเป็นโรคประจำถิ่นและไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่แล้วนะคะแต่ตอนนี้ทางด้านของกระทรวงสาธารณสุขนะคะมีการออกมาเปิดเผยว่า29จังหวัดตอนนี้นะคะพบผู้ป่วยไข้เลือดออกเพิ่มสูงขึ้นแล้วก็เป็นห่วงว่าในกลุ่มผู้ใหญ่ค่ะเสี่ยงที่จะเสียชีวิตมากกว่าเด็กค่ะโดยเรื่องเหล่านี้นะคะนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์ปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะคะได้พูดถึงสถานการณ์ของโรคไข้เลือดออกในประเทศไทยในช่วง4สัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะพบจังหวัดที่มีอัตราป่วยโรคไข้เลือดออกนะคะสูงกว่า20ต่อประชากรแสนคนรวมทั้งมีค่าดัชนีลูกน้ำยุงลายในบ้านและในชุมชนสูงนะคะ29จังหวัดกระจายทุกภาคเลยค่ะจำนวนนี้นะคะมี3จังหวัดที่อัตราป่วยสูงเกินกว่า100คนต่อประชากรแสนคนคือที่ตราดนะคะ 125.2 ค่ะจันทบุรี 109.7 และที่น่าน 108.4 ที่น่าเป็นห่วงนะคะก็คือแนวโน้มผู้ป่วยไข้เลือดออกเสียชีวิตเพิ่มขึ้นปีนี้นะคะพบผู้เสียชีวิตแล้ว41รายใน23จังหวัดเป็นเด็กอายุน้อยกว่า15ปี12รายและผู้ใหญ่นะคะอายุมากกว่า15ปีขึ้นไป29รายเลยค่ะปัจจุบันนี้นะคะคุณหมอบอกว่าปัจจัยเสี่ยงเนี่ยก็คือมีภาวะอ้วนนะคะมีโรคประจำตัวเรื้อรังซึ่งได้รับการวินิจฉัยแล้วก็การรักษาช้าค่ะโดยเฉพาะกลุ่มผู้ใหญ่นะคะที่ช่วงแรกเนี่ยเวลาป่วยเนี่ยมักไม่ได้นึกถึงโรคไข้เลือดออกนะคะแล้วก็การได้รับยาในกลุ่มของ NSAID เพื่อลดไข้โดยมากนะคะพบในกลุ่มเด็กดังนั้นนะคะช่วงนี้ถ้าเกิดว่ามีอาการไข้เนี่ยนะคะอย่าซื้อยากลุ่ม NSAID มารับประทานเองเพราะว่าจะทำให้มีอาการเลือดออกง่ายนะคะจนมีความเสี่ยงในการเกิดภาวะช็อกและเสียชีวิตได้ค่ะ
นอกจากนี้นะครับยังมีการกำชับให้มีการติดตามประเมินสถานการณ์โรคไข้เลือดออกอย่างใกล้ชิดกันด้วยมีการตั้งศูนย์ปฏิบัติการเฉพาะกิจตามเกณฑ์ที่กำหนดโดยให้เน้นมาตรการในพื้นที่เสี่ยงก็คาดว่าจะระบาดภายใน4สัปดาห์รวมทั้งมีการขอความร่วมมือคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดได้มีการพิจารณา สั่งการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสื่อสารถึงประชาชนอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านนะครับหรืออสม.ให้มาช่วยการทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลายทุกสัปดาห์ รวมทั้งนะครับเร่งรัด 29 จังหวัดที่มีอัตราการป่วยสูงให้ดำเนินการอย่างเข้มข้นโดยเฉพาะอำเภอที่พบการระบาดสูงด้วยเช่นเดียวกัน อย่างไรก็ตามนะครับสิ่งที่จะช่วยลดการแพร่ระบาดของโรคไข้เลือดออกได้ดีที่สุด
อืม
คือการทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลายเป็นประจำทุกสัปดาห์ซึ่งต้องอาศัยความร่วมมือของประชาชนในพื้นที่และก็ทางอสม.ดำเนินการตามมาตรการ3เก็บและก็ป้องกัน3โรคก็คือเก็บขยะเก็บบ้านเก็บน้ำเพื่อไม่ให้ยุงลายเนี่ยวางไข่แล้วก็ฉีดพ่นฆ่ายุงลายเต็มตัวเต็มวัยป้องกันการไม่ให้ยุงกัดโดยการสวมเสื้อผ้าที่มิดชิดนอนในมุ้งใช้ยาจุดกันยุงหรือทาโลชั่นกันยุงนั่นเองฮะ
อื ในขณะที่มีการพบนะคะไข้เลือดออกจริงๆแล้วเนี่ยโรคไข้เลือดออกเนี่ยที่มีการระบาดนะผู้ฟังคะก็มีโรคอื่นนะคะที่มียุงลายเนี่ยนะคะยุงเนี่ยเป็นพาหะเหมือนกันนั่นคือไวรัสซิก้าค่ะตอนนี้นะคะในประเทศไทยมีการเปิดเผยข้อมูลนะคะพบผู้ป่วยไวรัสซิก้าแล้ว110รายนะคะในพื้นที่ทับซ้อนไข้เลือดออกระบาดค่ะแพทย์ห่วงนะคะทารกในครรภ์ผิดปกติและย้ำทุกจังหวัดตอนนี้นะคะต้องคัดกรองผู้ป่วยทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายค่ะ
โดยทางนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์นะครับปลัดกระทรวงสาธารณสุขพูดถึงสถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสซิก้าในไทยบอกว่าตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาจนถึง 19 กรกฎาคมที่ผ่านมาพบผู้ป่วยแล้ว 110 รายใน 20 จังหวัด แนวโน้มของผู้ป่วยก็มีทิศทางที่จะสูงขึ้นนะครับในช่วงของเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาและสูงที่สุดในเดือนมิถุนายนจำนวน 30 รายด้วยกัน ส่วนในเดือนกรกฎาคมพบหญิงตั้งครรภ์ติดเชื้อแล้ว 6 รายใน 5 จังหวัดนั่นก็คือจันทบุรี 2 ราย พิษณุโลกระยองสมุทรสงครามและก็ตราดจังหวัดละ 1 รายด้วยกันซึ่งก็มีการตรวจความเสี่ยงนะครับที่จะทำให้เกิดการแท้งหรือภาวะของทารกเกิดภาวะศีรษะเล็กได้ จากการติดตามหญิงที่ตั้งครรภ์ติดเชื้อไวรัสซิก้าตั้งแต่ปี 59 จนถึงปี 65 จำนวน 241 รายพบมีการแท้ง 4 รายด้วยกันเด็กที่คลอดก็มีภาวะศีรษะเล็กมีผลบวกต่อไวรัสซิก้า 3 ราย และก็ยังได้ติดตามการพัฒนาการของเด็กจนครบ 2 ปีจำนวน 77 รายพบว่าพัฒนาการผิดปกติ 4 รายสำหรับการเฝ้าระวังทารกแรกคลอด 2,180 รายพบความผิดปกติแต่กำเนิดที่สัมพันธ์กับการติดเชื้อไวรัสซิก้า 15 ราย สามารถพัฒนาอาการจนครบนะฮะ 2 ปีได้ 4 รายพบการผิดปกติของการพัฒนาการถึง 3 รายขณะที่การเฝ้าระวังกลุ่มอาการผิดปกติของระบบประสาทส่วนปลายมีจำนวน 145 รายและยังพบกับความสัมพันธ์กับไวรัสซิก้าอีก 5 รายด้วยฮะ
นะคะซึ่งปีนี้เองนะคะต้องบอกว่าเริ่มพบหญิงตั้งครรภ์นะคะติดเชื้อไวรัสซิก้าแล้วนะคะและก็ยังพบการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสซิก้าทุกภูมิภาคของประเทศไทยค่ะซึ่งหลายพื้นที่นะคะก็พบการระบาดของโรคไข้เลือดออกด้วยซึ่งแน่นอนนะคะก็มียุงลายเป็นพาหะนำโรคเช่นเดียวกันนะคะได้สั่งการให้ทุกจังหวัดค่ะตอนนี้มีการตรวจคัดกรองผู้ป่วยที่มีผื่นมีไข้ปวดข้อตาแดงอย่างน้อย1อาการโดยเฉพาะหญิงตั้งครรภ์ในชุมชนหมู่บ้านที่พบผู้ป่วยยืนยันทารกคลอดที่มีศีรษะเล็กและผู้ป่วยที่มีความผิดปกติของระบบประสาทส่วนปลายนะคะส่วนทารกคลอดที่มารดามีประวัติติดเชื้อไวรัสซิก้าแม้ยังไม่พบความผิดปกตินะคะแต่ก็ต้องมีการติดตามประเมินพัฒนาการอย่างใกล้ชิดจนอายุครบ2ปีค่ะสำหรับจังหวัดนะคะที่พบผู้ป่วยให้ดำเนินมาตรการเข้มข้นเรื่องของการเฝ้าระวังนะคะควบคุมโรคลดจำนวนยุงพาหะโดยเฉพาะอำเภอที่พบผู้ป่วยและมีหญิงตั้งครรภ์ให้อสมนะคะแจ้งเตือนหญิงตั้งครรภ์ให้ป้องกันยุงกัดอาจใช้ยาทากันยุงและร่วมกันทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลายในบ้านเป็นประจำทุกสัปดาห์ค่ะโดยเฉพาะบ้านที่มีหญิงตั้งครรภ์และชุมชนโดยรอบให้กำจัดยุงตัวแก่ทุกสัปดาห์จนครบ4สัปดาห์นะคะซึ่งก็จะเป็นวิธีการในการป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสซิก้าโรคไข้เลือดออกและก็โรคไข้ปวดข้อยุงลายได้ด้วยค่ะ
คือไข้เลือดออกเองเนี่ยรวมไปถึงโรคไข้โรคติดต่อนะฮะที่เป็นขออภัย โรคเกี่ยวกับโรคติดเชื้อไวรัสซิก้าเองเนี่ยคือบางคนบอกว่า
อืม
ไม่ได้ป่วยหรือไม่ค่อยมี ภาวะหรือมี
ค่ะ
สาเหตุที่จะเกิดการติดเชื้อแบบนี้ได้
ค่ะ
แต่สำคัญพอมันการติดเชื้อเนี่ยภาวะความสมบูรณ์หรือความแข็งแรงของร่างกายของแต่ละคนแตกต่างกัน
อืม
บางท่านนะครับอยู่ในภาวะที่ภูมิคุ้มกันตกนะครับก็ส่งผลเรื่องของสุขภาพหรือบางครั้งอาจเกิด ขั้นรุนแรงจนเสียชีวิตได้เช่นเดียวกัน หลายเหตุการณ์หลายเคสที่มีคนหยิบยกเรื่องนี้มาพูดถึงและก็ได้เป็นแค่
อืม
เหมือนจะบอกว่าไฟไม่ฟางหรือเปล่าที่ ตื่นตัวสักระยะหนึ่งแค่วูบเดียวแล้วก็หายไปเรื่องนี้ไม่ควรหายไปและไม่ควรหลงลืมต้องอยู่ในบริบทอยู่ในการดูแลและก็ป้องกันในทุกโอกาสกันด้วยนะฮะตอนนี้กลับไปดูในพื้นที่ของท่านผู้ฟังทุกบ้านเลยนะฮะว่ายังมีโอกาสพื้นที่ในการที่จะมีการพบหรือเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลายหรือไม่
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะฮะวิธีการต่างๆเนี่ยทุกท่านทราบข้อมูลกันดีนะฮะ
อืมนะ
ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เอามาพูดเอามายกเตือนกันในตอนนี้ด้วยว่าการระบาดไข้เลือดออกรวมไปถึง การติดเชื้อไวรัสซิก้าเองเนี่ย มีผลกระทบต่อสุขภาพเป็นอย่างมากนะครับ ถ้าข้ามจากประเด็นเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บมาดูเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงนี้กันสักนิดหนึ่งหลังจากที่ครม.เองนะครับมีมติในช่วงของสัปดาห์ก่อนหน้าบอกว่าเพิ่มวันหยุด ฟันหลอ1วันนั่นก็คือ31กรกฎาคมให้เป็นวันหยุดต่อเนื่องยาวแม้จะออกมาแทบจะถึงวันละแต่ครม.ก็ให้ความเห็นชอบแล้วก็บอกเหตุผลว่าเดิมทีเนี่ยยังไม่ได้อยากอนุมัติเพราะว่าเนื่องจากมันอยู่ในช่วงรอยต่อของครม.ใหม่
อืม
แต่ในแกปนี้ยังไม่ได้ครม.ใหม่ก็เลยจำเป็นจะต้องมีการพิจารณาในส่วนของวันหยุดยาวเพิ่มเติมเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยเช่นเดียวกัน
ค่ะ อืม
ในฝากฝั่งของหอการค้าไทยออกมาประเมินในช่วงของวันหยุดยาวแบบนี้นะฮะที่ครม.ออกมาบอกว่าหยุดยาวให้ถึง6วันเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในบ้านเรา 5-7 พันล้านบาทเลยนะครับซึ่งก็ชี้ว่าแรงงานบางส่วนเองก็จะได้รับค่าจ้างเพิ่มจากในช่วงวันหยุดนี้ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะซึ่ง
โดยนายสนั่นอังอุบลกุลครับประธานหอการค้าไทยและก็สภาหอการค้าแห่งประเทศไทยก็ออกมาพูดถึงการหยุดยาวนะครับอย่างต่อเนื่องและก็การวันหยุดพิเศษนะฮะที่ครม.อนุมัติไปเนื่องมาจากอยู่ระหว่างคาบเกี่ยวของวันอาสาฬหบูชากับวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาที่หลายคนจะต้องออกไปทำบุญทำกิจกรรมตามจุดต่างๆกันด้วยประกอบกับหยุดยาวแบบนี้มันเป็นการส่งผลกระตุ้นในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยการเดินทางของพี่น้องประชาชนการท่องเที่ยวและก็สร้างบรรยากาศความคึกคักและก็รายได้ให้ผู้ประกอบการทั้งโรงแรมร้านอาหารและก็ห้างสรรพสินค้าครับ
ใช่แล้วค่ะ ซึ่งแน่นอนนะคะทั้งนี้ค่ะหอการค้าไทยนะคะมีการประเมินว่าจะมีเม็ดเงินนะคะหมุนเวียนเพิ่มเติมในช่วงวันหยุดดังกล่าวนะประมาณ 5-7 พันล้านบาทเลยนะคะขณะที่แรงงานบางส่วนค่ะก็ยังต้องทำงานในช่วงเวลาดังกล่าวก็จะได้รับอัตราค่าจ้างเพิ่มขึ้นนะคะจากกรณีประกาศเป็นวันหยุดเพิ่มเติมค่ะอย่างก็ตามแล้วนะคะการประกาศวันหยุดเพิ่มเติมออกมากระชั้นชิดก็ส่งผลให้บางกลุ่มธุรกิจนะหรือว่าบางอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับการผลิตนะคะจำเป็นต้องจ้างงานในช่วงเวลาที่รัฐบาลประกาศหยุดยาวซึ่งอาจมีผลกับต้นทุนที่เกี่ยวข้องกับค่าแรงแล้วก็ค่าล่วงเวลาที่เพิ่มสูงขึ้นนะคะแต่เชื่อว่าส่วนนี้เนี่ยไม่น่าจะกระทบกับแผนการดำเนินธุรกิจของภาคธุรกิจอย่างมีนัยสำคัญค่ะหอการค้านะคะมองว่าการที่รัฐบาลเนี่ยประกาศวันหยุดยาวต่อเนื่องนะเป็นเจตนาที่ดีนะคะแต่ถ้าหากสามารถกำหนดช่วงเวลาแล้วก็สื่อสารล่วงหน้าสักระยะก่อนเนี่ยก็จะเป็นประโยชน์แล้วก็ช่วยผู้ประกอบการนั้นสามารถวางแผนการดำเนินธุรกิจให้มีความเหมาะสมได้นะคะขณะที่ประชาชนเองเนี่ยก็จะสามารถวางแผนในการเดินทางหรือว่าทำกิจกรรมต่างๆล่วงหน้าค่ะซึ่งก็จะช่วยให้เกิดการจับจ่ายใช้สอยในประเทศมากยิ่งขึ้นอีกด้วยค่ะ
ก็ถือว่าเป็นการคาดการณ์ตัวเลขที่จะเกิดขึ้นในช่วงวันหยุดยาวแบบนี้นะฮะแน่นอนว่าไปทำบุญเดินทางกลับมีการจับจ่ายใช้สอยกันอย่างแน่นอน อีกเรื่องหนึ่งครับตอนนี้ทางกระทรวงสาธารณสุขมีการสั่งให้โรงพยาบาลในสังกัดในการพิจารณาให้บริการในวันหยุดพิเศษคือ 31 กรกฎาคมตามบริบทและก็ความเหมาะสมของสถานการณ์หลังครม.ประกาศเป็นวันหยุดพิเศษครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งทางด้านของนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์ปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะคะกล่าวถึงกรณีที่ครม.มีมตินะ31 กรกฎาคมนะคะเป็นวันหยุดพิเศษให้เกิดวันหยุดยาว 6 วันนะคะได้รับเสียงสะท้อนจากโรงพยาบาลหลายแห่งนะคะกังวลว่าจะกระทบกับประชาชนที่ต้องเลื่อนนัดตรวจหรือว่าการผ่าตัดค่ะทั้งนี้นะคะจึงแจ้งไปยังนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดผู้อำนวยการโรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลทั่วไปและโรงพยาบาลชุมชนในสังกัดทั่วประเทศแล้วนะคะให้แต่ละแห่งพิจารณาจัดบริการแก่ประชาชนตามความเหมาะสมของบริบทและสถานการณ์แต่ละโรงพยาบาลค่ะยึดหลักให้เกิดผลกระทบกับประชาชนให้น้อยที่สุดนะคะสำหรับโรงพยาบาลแต่ละแห่งสามารถประกาศให้บริการตามปกติหรือเปิดบริการเฉพาะส่วนได้และแจ้งให้บุคลากรและประชาชนรับทราบทั่วกันโดยหากมีการจัดบริการวันที่31 กรกฎาคมนะคะก็ให้ผู้อำนวยการโรงพยาบาลเนี่ยเบิกจ่ายค่าตอบแทนนอกเวลาราชการตามระเบียบนอกจากนี้นะคะควรจัดให้มีทีมหรือว่าผู้ดูแลถ้าเกิดปัญหาในการให้บริการเอาไว้ด้วยค่ะ
คือเป็นการเตรียมการเพราะว่าส่วนหนึ่งเองเนี่ย31ไม่ได้เป็นวันหยุด
ใช
มันเป็นวันทำงานตามปกติ
่ อืม
บางส่วนก็อาจจะมีนัด มี คนไข้
ใช่ค่ะ
หรือการเตรียมแผนในการรักษาพยาบาลกันไปแต่พอเป็นวันหยุด ราชการพิเศษเนาะ
นั่นน่ะสิ
มันก็เหมือนเป็นวันหยุดของสถานพยาบาลหน่วยงานราชการ
ใช่ค่ะอ่ะ
หลายอย่างเองมันเราต้องมีการแบบวางระบบกันใหม่ บางทีอาจจะเป็นแบบวันหยุดพิเศษนะหรือเป็นวันหยุดราชการเองมันก็กระทบกับเรื่องของ
อืม
การปฏิบัติงานในวันหยุดราชการ
อืม
ของหน่วยงานนั้นๆแต่ที่แน่ๆเขาก็บอกว่าเปิดช่องแล้วว่าถ้าอย่างนั้นก็คือผอ.โรงพยาบาลก็อนุมัติเป็นค่าตอบแทนล่วงเวลาให้กับทางคุณหมอพยาบาลหรือเจ้าหน้าที่มาปฏิบัติงานในกรณีพิเศษแบบนี้นั่นเองนะครับเช่นเดียวกันกับทางผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครคุณผู้ฟังครับได้มีการเปิดเผยว่าโรงพยาบาลในสังกัดเองก็พร้อมให้บริการนะไม่ได้หยุดนะครับแม้ว่าจะเป็นวันหยุด
ใช่ค่ะ
ราชการพิเศษก็ตามนะฮะทาง ผู้ว่ากรุงเทพบอกว่า ทุกเขตนะฮะก็ยังจะพร้อมให้บริการเหมือนปกติครับ
นะคะ ซึ่ง
โดยท่าน นายชัชชาติสิทธิพันธ์นะครับท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครได้กล่าวถึงกรณีเพจ
ค่ะ
Facebook ของหมอหนุ่มที่ออกมาโพสต์ข้อความไม่เห็นด้วยในการประกาศวันหยุดกระทันหัน6วัน เนื่องจากมันกระทบกับชีวิตของคนไข้ทั่วประเทศคือในส่วนโรงพยาบาลในสังกัดกรุงเทพเองก็พร้อมจะเปิดให้บริการปกติเพราะโรงพยาบาลหลายแห่งยังมีนัดหมายกับผู้ป่วยล่วงหน้าหากหยุดให้บริการก็ต้องเลื่อนการรักษาต่อไปด้วยจึงประสานสำนักการแพทย์ดูแลโรงพยาบาลในสังกัดนะครับสั่งการให้บริการเปิดให้บริการประชาชนตามปกติหากโรงพยาบาลไหนมีข้อขัดข้องก็ให้รีบแจ้งเข้ามาที่ส่วนกลางทันที ส่วนศูนย์บริการสาธารณสุขเองก็ต้องดูอีกครั้งว่าจะเปิดให้บริการ31กรกฎาคมไหมเพราะศูนย์บริการสาธารณสุขเองศูนย์นี้เนี่ยเขาไม่ได้มีนัดผู้ป่วย ล่วงหน้าเหมือนโรงพยาบาลอื่นๆแต่ส่วนตัวของท่านผู้ว่าเองก็มองว่าอยากให้เปิดบริการเพราะคนไข้เขาไม่ได้รอวันหยุดนะ เขาไม่ได้มีวันหยุด
ใช่ค่ะ อืม
เดี๋ยวค่อยไปป่วยวันพรุ่งนี้ละกันวันนี้วันหยุดอันนี้ไม่ได้นะฮะมัน
ไม่ได้นะ เออ
โรคเจ็บไข้ได้ป่วยมันไม่ได้บอกวันหยุดนะฮะมันอยากจะป่วยขึ้นมามันก็ป่วยเลยนะฮะหรือบางทีมันเป็นแบบการเกิดแบบกระทันหันอะไรเงี้ย มันไม่สามารถที่จะคาดการณ์ได้แน่นอนว่าการเปิดให้บริการสุขภาพแบบนี้เองเป็นการบริการพี่น้องประชาชนฮะ
เออ นะคะในขณะที่นะคะเราพูดถึงเรื่องของดราม่านะของ31กรกฎาคมนะคะที่เป็นวันหยุดแล้วก็มีหลายหน่วยงานไม่ได้เฉพาะแค่สถานพยาบาลเท่านั้นนะผิวพงศ์ก็หลายหน่วยงานเลยที่พูดถึงว่าอุ้ยทำไมเป็นวันหยุดล่ะ ก็ทำให้แบบตั้งรับไม่ทันนะคะในขณะที่อีกหนึ่งอย่างค่ะไปกันที่ทางฝั่งของการเลือกตั้งกันบ้างตอนนี้เนี่ยนะคะก็มีการพูดถึงว่าตกลงแล้วเนี่ยเราจะได้คณะรัฐมนตรีชุดใหม่หรือไม่นะคะทางด้านของสธ.ค่ะชี้นะคะจี้การจัดตั้งรัฐบาลให้ได้ภายในเดือนสิงหาคมนี้เลื่อนโหวตนายกรัฐมนตรีนั้นยิ่งเสี่ยงต่อเศรษฐกิจไทยค่ะซึ่งเรื่องนี้นะคะประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหรือสธ.นะคะคุณเกรียงไกรเทียนนุกุลพูดถึงกรณีนะคะการเสนอชะลอการโหวตนายกรัฐมนตรีออกไปก่อน10เดือนภาคการเมืองต้องชั่งน้ำหนักว่าเศรษฐกิจไทยจะรับมือไหวหรือไม่ไทม์ไลน์ที่เอกชนเนี่ยเคยประเมินไว้ก็คือเดือนสิงหาคมต้องจัดตั้งรัฐบาลให้ได้และเข้ามาทำหน้าที่เดินหน้านโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจเป็นจุดที่คำนวณความเสี่ยงว่าอยู่ในจุดที่ยังพอรับได้แต่ถ้าช้ามากกว่านั้นความเสียหายที่จะเกิดขึ้นก็มีต้นทุนที่สูงขึ้นและยังประเมินไม่ได้ว่าจะสร้างความเสียหายแค่ไหนค่ะ
ทางด้านของนายวิสิทธิ์ลิ้มลือชารองประธานกรรมการหอการค้าไทยออกมาบอกว่า การเสนอให้มีรัฐบาลรักษาการออกไปถึง10เดือนมันมีความเสี่ยงต่อเศรษฐกิจไทยอย่างแน่นอน คือเขาย้ำนะครับว่ามันจำเป็นจะต้องมีรัฐบาลให้เร็วที่สุดเพื่อจะไม่ให้เกิดภาวะสุญญากาศและเข้ามาบริหารจัดการเศรษฐกิจที่กำลังจะฟื้นตัวอยู่ในขณะนี้ จากความไม่ชัดเจนนี้นะครับมันอาจจะส่งผลทำให้นักลงทุนต่างชาติเลือกที่จะลงทุนประเทศอื่นเพราะบางทีเนี่ย10เดือนเนี่ยมันก็เป็นช่วงเวลาที่ยาวนานสำหรับนักลงทุนพอสมควร
อืม
ซึ่งมันอาจจะมีผลส่งทำให้ประเทศเนี่ยขาดการลงทุนใหม่หลายแสนล้านบาทในช่วง10เดือนถึง1ปีและอาจทำให้ GDP ของประเทศเนี่ยลดลงไปด้วยร้อยละ 1-2 ครับ
ใช่แล้วค่ะมาก็ หลายๆส่วนเขาก็รอกันไม่ใช่แค่ประชาชน ในฝั่งของนักลงทุนเองการท่องเที่ยวเนี่ยก็ยังรอเหมือนกันนะคะว่าคำตอบจะเป็นยังไงแต่ว่าการรอออกไป10เดือนเนี่ยมันไกลไปจริงๆนะปิยพงษ์ ไม่ไหว นะคะ
มันอาจจะรอดูเหมือนจะรอได้แต่การอยู่การกินหรือการขับเคลื่อนเองเนี่ยมันส่งผลกระทบอย่างแน่นอนแต่ที่แน่ตอนนี้ทุกคนก็จับจ้องไปที่รัฐสภานะฮะว่าทิศทางหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรนะฮะความกดดันเนี่ยน่าจะอยู่ที่เพื่อไทยนะฮะบรรยากาศในตอนนี้
นั่นน่ะสินะคะเอาละค่ะมาอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะเกิดขึ้นในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาก็เป็นอีกหนึ่งดราม่านะแล้วก็ต้องเรียกว่าหลายๆคนเนี่ยโอ้โหเดินคอตกกลับบ้านกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับการแข่งขันของจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ที่พบกับท็อตแนมฮอตสเปอร์นะคะล่าสุดค่ะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือไม่สามารถที่จะแข่งได้เนื่องมาจากว่าสนามราชมังคลากีฬาสถานนะคะพบกับฝนตกแล้วก็มีน้ำท่วมสนามเลยค่ะซึ่งก็ทำให้มีดราม่าเกิดขึ้นในโซเชียลนะพูดถึงความพร้อมของสนามนะคะล่าสุดค่ะผู้ว่าการกกท.ชี้แจงนะคะมีแผนในการปรับปรุงสนามราชมังคลาครั้งใหญ่ให้กลับมาทันสมัยอีกครั้งดึงเอกชนเข้ามามีส่วนในการลงทุนเนื่องจากต้องใช้งบประมาณในการปรับปรุงจำนวนมากค่ะ
เหตุการณ์นี้มีคนเรียกร้องและก็มีเสียงสะท้อนไปหลายครั้งพอสมควรนะครับแต่ที่แน่ๆพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ฝนตกลงมาอย่างหนักอันนี้ก็กำหนดไม่ได้นะฮะอย่าเพิ่งตกนะเรามีงานใหญ่มันก็บอกไม่ได้อีกนะฮะพอฝนตกลงมาเสร็จปุ๊บนะฮะปริมาณฝนที่ตกลงมากมันส่งผลเรื่องของคุณภาพของสนามนะครับทำให้ต้องยกเลิกการแข่งขันอย่างกระทันหันคนไหนที่เดินทางไปถึงปุ๊บโอ้โหอยากจะเจอนักเตะของตัวเองในดวงใจพอยกเลิกแบบนี้ปุ๊บอ้าวคลาดกันทั้งที่แบบแหมจะได้เจอหน้ากันแล้วนะครับคือเขาบอกงี้ว่า
อืม
ทำให้สนามราชมังคลาเนี่ยไม่พร้อมในการใช้งานซึ่งสนามนี้อยู่ในความดูแลของการกีฬาแห่งประเทศไทย
อืม
เป็นเรื่องถูกวิพากษ์วิจารณ์เยอะมากนะฮะทั้งประชาชนทั่วไปแฟนคอบอล
อืม
พูดถึงประเด็นนี้กันเยอะรวมไปถึง ต่างชาติเองเขาก็อาจจะเอาประเด็นนี้ไปวิพากษ์วิจารณ์ใน ต่างชาติกันได้ โดยท่านผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยดร.ยอดศักดิ์ขออภัยดร.ก้องศักดิ์ยอดมณี พูดถึงประเด็นนี้หลังกระแสดราม่าถาโถมกันมาอย่างหนัก คือท่านก็บอกว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ยสนามแห่งนี้เนี่ยมีการตั้งงบประมาณในการซ่อมทุกปี แต่ด้วยสนามมีอายุมากกว่า 30 ปีแล้วนะต้องการปรับปรุงครั้งใหญ่เพื่อยกระดับการให้บริการที่ทันสมัยทั้งกระบวนการต่างๆที่ต้องทำนั้นต้องใช้งบประมาณอย่างมาก การกีฬาแห่งประเทศไทยก็วางแผนในการปรับปรุงสนามครั้งใหญ่โดยคาดการณ์นะฮะแผนเป้าเนี่ยว่าจะดึงภาคเอกชนเข้ามามีส่วนร่วมในการลงทุนเพื่อทำให้สนามนี้กลับมามีชีวิตและก็ทันสมัยอีกครั้งครับ
ค่ะ ค่ะซึ่งการกีฬาแห่งประเทศไทยนะคะกำลังอยู่ในขั้นตอนการรออนุมัติแผนปรับปรุงพื้นที่ภายในการกีฬาแห่งประเทศไทยหัวหมากพื้นที่250ไร่นะคะในโครงการ Smart National Spark Sport Park นะคะซึ่งจะมีการดึงภาคเอกชนค่ะมาร่วมลงทุนใช้งบประมาณนะคะ 12,000 ล้านบาทระยะเวลาดำเนินการ3เฟสนะคะซึ่งการปรับปรุงสนามราชมังคลากีฬาสถานนั้นอยู่ในเฟสแรกค่ะที่ผ่านมานะคะได้ผ่านการพิจารณาจากคณะกรรมการแล้ว2ครั้งนะคะถ้าผ่านการพิจารณาอีก1ครั้งก็คาดว่าในประมาณอีก3เดือนข้างหน้านะคะก็จะมีการเปิดให้เอกชนเข้ามาประมูลเพื่อเสนอแผนงานต่างๆในการปรับปรุงสนามราชมังคลากีฬาสถานได้ค่ะส่วนราคาค่าใช้จ่ายก็ขึ้นอยู่กับแบบแผนที่เอกชนเสนอเข้ามายังไม่สามารถประเมินได้นะคะเมื่อปรับปรุงแล้วเสร็จเนี่ยเอกชนที่เข้ามาลงทุนจะได้สิทธิ์ในการบริหารจัดการซึ่งสนามจะใช้ทั้งการจัดการแข่งขันกีฬาและอีเวนต์ต่างๆค่ะอย่างก็ตามแล้วนะคะในส่วนของการจัดการแข่งขันกีฬาอัตราค่าเช่าจัดการแข่งขันกีฬากับอีเวนต์ก็จะแตกต่างกันกีฬาจะถูกกว่าเพราะว่าสนับสนุนสมาคมก็ต้องเสียค่าเช่าสนามแต่อยู่ในอัตราที่ถูกกว่าจัดอีเวนต์แน่นอนนะคะรับประกันว่าจะไม่กระทบกับการจัดการแข่งขันกีฬาแน่นอนหรือไม่ได้แพงขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ
ก็เป็นดราม่าที่เกิดขึ้นนะคนก็บอกว่าโอ้ส่วนใหญ่เนี่ยสนามกีฬา
ใช่ค่ะ
ของระดับประเทศนะ
นั่นน่ะสิ
คนใฝ่ฝันว่าอยากจะไปแข่งที่นั่น
อืม
สุดท้ายแล้วก็เป็นการจัดอีเวนต์จัดคอนเสิร์ตจัดมหกรรมกันไปฟุตบอลก็ไม่ค่อยจะเตะสนามนั้นสักทีนึงอะไรเงี้ยมันก็เป็นดราม่ากันเกิดขึ้นเนาะแต่เราก็เข้าใจแหละเขาใช้งานมานานแล้วก็มันต้องใช้ระบบของการปรับปรุง
อ่ะ
ให้ทันสมัยมากยิ่งขึ้นและสนามเองเนี่ยมันก็ต้องมีโหระบบ
อืม
โหต้องซ่อนอยู่ในนั้นเยอะนะ
ใช่ค่ะ
เราจะมองเห็นสนามหญ้าเขียวๆแบบเดิมมันไม่ได้แล้วนะ
นั่นน่ะสิ
มันต้องมีระบบรีดน้ำระบบระบายน้ำ การบำรุงรักษาหญ้าให้เขียวแล้วก็ได้ความนุ่มความหนา
อืม
ให้มันได้มาตรฐานโอ้ยอันนี้มันเป็นเรื่องดีเทล ของเกรดคุณภาพสนามมาตรฐานสากลโลกเลยนะ
ถูกต้อง
แต่เชื่อว่ายังไงเนี่ยประเทศไทยทำได้แต่ว่า ก็ต้องได้แรงสนับสนุนแรงขับเคลื่อนแล้วก็การส่งเสริมอีเวนต์แบบนี้เยอะๆ ถ้ามีแมตช์ใหญ่ๆและมีการแข่งขันชิงบอลใหญ่ๆในประเทศเนี่ย เดี๋ยวสนามนี้ก็กลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งนั่นเอง
ต้องบอกว่าโอ้โหนะเราก็เมื่อก่อนเนี้ยตอนที่สนามทำใหม่ๆเนาะเบียร์พงษ์ก็มีโอกาสได้เห็นบ่อยแต่ว่าหลังๆเนี่ยเขาก็มีเรื่องของการต้องเรียกว่าจัดคอนเสิร์ตกันซะเยอะจนคนบอกว่าเอ๊ะตกลงแล้วเนี่ยสนามเนี่ย มีมาไว้จัดคอนเสิร์ตเหรอ
ครับ
ทำไมถึงแบบทีมชาติไทยเองอะถึงไม่ได้มีบางคนเนี่ยเพิ่งจะขึ้นมาในกลุ่มทีมชาติเนาะก็ยังบอกว่านักเตะบางท่านนี่ไม่เคยมาใช้สนามในการเตะเลยนะราชมังคลาเนี่ย
อืม มันเป็นอาจจะบอกว่าความฝันหนึ่งนะเป็นเหมือน อะไรนะเป็นเครื่องหมายการันตีหนึ่งนอกจากเป็นนักเตะทีมชาติแล้วได้ผ่านสนามอย่างนี้มันเหมือนความขลังอ่ะ
อืม
บางคนบอกว่า
นั่นน่ะสิ
คุณถึงจุดจุดนึงแล้วคุณต้องมาตรงนี้นะต้องผ่านสนามนี้ให้ได้นะมันเป็นประวัติศาสตร์ของแต่ละคนอ่ะ นะฮะอ่ะ
นะ
น่าจะครบถ้วนแล้วนะฮะแต่จริงๆเรายังมีพูดถึงเรื่องของประเด็นความนิยมการทานชากาแฟ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าที่แน่ๆเขาบอกว่าประเทศไทยไม่ได้ทานชา หนักเหมือนกาแฟแต่ว่าตลาดการค้าประเทศไทยเนี่ยโอ้ติดอันดับโลกเลยนะฮะ
ใช่ ต้องบอกว่าติดอันดับ7นะตลาดค้าชาที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะแล้วก็ต้องบอกว่าทั้งที่คนไทยไม่ค่อยบริโภคแต่ว่าการส่งออกของเราเนี่ยในเรื่องของตลาดชาเนี่ยโอ้โหเราติดอันดับนะกับจีนญี่ปุ่นสหรัฐบราซิลตุรกีนะคะแล้วก็ในฝั่งของชนะอินโดนีเซียด้วยนะประเทศไทยดูสินะคะถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะได้มาคุยกันนะในเรื่องของอันดับชานะคะแล้วก็เรื่องของ
ครับ
product ชาก็บอกว่าตอนนี้ชาสุขภาพเนี่ยมาแรงมากนะคุณผู้ฟังปิยพงศ์นะคะ
ครับ
เอาละค่ะเรื่องของเราในวันนี้นะคะกับรายการกรอบข่าวเช้าวันศุกร์นะคะก็หมดเวลาลงแล้วเจอกันได้ใหม่นะทุกวันศุกร์ในช่วงเวลาเช้าๆนะคะของ FM 89.5 วิทยุราชมงคลธัญบุรีนะคะดิฉันอาทิตยาปกทานังและคุณปิยพงษ์เขตวายลาคุณผู้ฟังไปก่อนเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าอย่าลืมนะช่วงนี้รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ